น่ากลัวมากนะฮะแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยเวลามึงใกล้จะตจายเนี่ยจะน่ากลัวกว่านั้นเยอะมึงเชื่อไหมตอนมึงใกล้จะตายเนี่ยอ่มันจะน่ากลัวมากเพราะมึงจะไปคนเดียวข้างหน้าจะไม่มีใครรู้จักมึงเลยและมึงจะมืดมนมากเลยฮะ มึงเชื่อกูคนที่ตายมาแล้วจริงไหมกูนี่ตายมาแล้วมึงไม่รู้หรอกว่ามึงจะเจออะไรมันเป็นเส้นบางๆะระหว่างโลกกับโลกนี้กับโลกนะตอนนั้นยังไงมึงก็ต้องไปแน่นอนแล้วไปในสิ่งที่มึงไม่รู้เนี่ยฮะ,ะมึงจะอนาจใจขนาดไหนละ่ะตอนนั้น มึงเชื่อไหมแม้แต่พระราชามหากษัตริย์เนี่ยตอนยังไม่ตายตอนหายใจยังป่วยอยู่นี่ก็เป็นกษัตริย์อยู่นะเป็นพระราชาอยู่แต่ตอนตอนมึงตายไปเนี่ยในในโลกตัวน,นั้นอ่ะมึงจะไม่ได้เป็นอะไรเลยมึงจะน่ากลัวไหมมันเหมือนกันเลยตอนนั้นไปเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเลยใช่ะ มึงจะเห็นความกล้าก,กลัวกล้าสยดสยองมากน,นัานเพราะมันมืดมันมองไม่เห็นอะไรและไม่มีใครรู้จักมึงแม้แต่ทรัพย์สมบัติในบ้านที่มึงมีไว้เนี่ยแม้แต่เพื่อนมึงเมียมึงลูกมึงมึงจะไม่มีใครเลยมึงจะไปคนเดียวเลยตอนนั้นแล้วมึงจะไปบันเทิงกับอะไรนี่เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆนะฮะ ไม่เจอหรอกกูเจอมาแล้วจำไว้ตอนนั้นน่ะมึงไม่อยากรูไว้หรอกมึงเชื่อสิและไม่มีอะไรช่วยมึงได้หมอก็ช่วยไม่ได้ตอนนั้นจำไว้แล้วสิ่งที่มึงมั่นใจอ่ะคือความดีคือผลที่มึงทำไว้ตอนนั้นน่ะมึงจะต้องพึ่งตัวนั้นแหละ ว่ย <c ười> ิ่งมึงทาความชั่วมากเท่าไหร่ตอนนั้นเรมึงจะยิ่งง่ากลัวมากเจอดิเออนี่แหละมึงจะวัดกันตรงนั้นเลยอะริงไหมแล้วมึงมึงไม่ไปทำมึงจะระลึกได้ได้ยังไงฮะริงไหมแล้วมึงทำชั่วมากๆมึงก็ลึกแล้วจะความชั่วสิเพราะเป็นสัญญามื่อแล้วมึงจะไปดีได้ยังไง มึงจะมั่นใจได้ยังไงล่ะตอนนั้นมึงก็จะรึกเรื่องความชั่วมึงจะกลัวมากเลย